สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่น้องแก้มสิพามาเบิ่งหมูผอมชุดแรกของแม่น้องแก้มนะคะ อันนี้ก็มาอยู่กับแม่น้องแก้มดนจนใกล้สิคลอดลูกแล้วนะคะ แต่ว่าบ่เห็นนมเนาะ นมแบบตั้งเต้าแล้วนะคะ คือชุดนี้สิมีทั้งเบิดสามแม่นะคะ คือแม่น้องแก้มเอามาเลี้ยงตอนนี้ก็อ้วน อ้วนบ่ปานใด แต่ว่าท้องใหญ่แฮงนะคะ ท้องใหญ่แฮงแล้ว ใกล้สิคลอดแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นกันว่าหมูผอมแม่น้องแก้มในชุดแรกที่มีสามแม่น่ะนะคะ ชุดนี้แม่นี่สิได้ลูกจักโต คือทั้งสามโตนี่สิคลอดใกล้ๆ พร้อมๆ กันเลยนะคะ กำลังกินอ้อยเนาะ แม่น้องแก้มเอาอ้อยมาให้กิน เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันเลยจ้า เป็นแม่ที่สองนะคะ สำหรับหมูผอมชุดแรกนะคะ ของแม่น้องแก้มนี่สิเก็บไว้สามโตนะคะ อันนี้คือแม่ที่สองนะคะ ส่วนตัวนี้คือแม่ที่สามนะคะ นี่ค่ะ คอกอยู่ใกล้ๆ กัน ลักษณะหมูก็คือน้ำหนักประมาณส่ำๆ กันหมดเลยนะคะ สามตัวนี้นะสิคลอดพร้อมๆ กันนะคะ อย่างมากอะ ถ้าคลอดก่อนคลอดหลังกันก็ประมาณ 2 มื้อแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวถ้ามาลุ้นนำกันเลยว่าสามแม่สิได้ลูกจักโตนะคะ หมูผอมแม่นี่นะคะ คลอดก่อนหมู่เลย คลอดหว่างมื้อวานนะคะ ได้ทั้งเบิดเก้าโต แต่ว่าตายมาในท้องสี่โตนะคะ เหลือสิเป็นโตที่รอดอยู่ห้าโตนะคะ และอีกสองแม่ ถ้ามาลุ้นกันว่าหมูผอมสามแม่สิได้ลูกทั้งเบิดจักโตนะคะ ตัวนี้แม่ที่สามนะคะ คลอดแล้ว แต่ว่าแม่น้องแก้มบ่ฮู้นะคะ ว่าได้จักโตเนาะ เพราะว่าเพิ่นลอยหลุดค่ะ ข้ามคอกไปหากันเนาะค่ะ ข้ามคอกตรงนี้นะคะ ไปหากัน ข้ามไปนี่ไปหา ไปกินนมแม่นี่นะคะ ลูกแม่นี่ได้ห้าโตเนาะ เพิ่นคลอดเก้า แต่ว่าตายไปสี่นะคะ ได้ห้า ตัวนี้ไปอยู่นำเป็นห้า เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 13 นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 11 12 13 14 15 แปลว่าแม่นี่ได้ลูก 10 โตนะคะ สองแม่นี่ได้ 15 โตนะคะ เพราะว่าเสียไปสี่โตนะคะ แบบว่าเป็นมัมมี่มาในท้อง โอเคเลยนะคะ นี่เป็นแม่ผอมแม่ที่สามนะคะ ก็คลอดลูกแล้วนะคะ แต่ว่าแม่นี่ได้ลูกแค่สี่โตนะคะ เพราะว่าเพิ่นคลอดมาแล้วเป็นมัมมี่ไปสี่โต เพิ่นคลอดมาแปดโตนะคะ ก็รอดสี่โตนะคะ เสียไปสี่โตนะคะ รวมหมูสามแม่นะคะ แม่น้องแก้มได้ลูกหมูทั้งเบิด 19 โตนะคะ ในชุดหมูผอมสามแม่นี่นะคะ แต่ว่าเสียไปทั้งเบิดเก้าโตนะคะ ที่เป็นมัมมี่นะคะ ค่ะ ในคลิปนี้แม่น้องแก้มก็บ่มีหยังหลายนะคะ เอา อันนั้นหมูผอมคลอดลูกมาฝากนะคะ อัปเดตให้เบิ่งตั้งแต่เริ่มจับเข้ามาใหม่ๆ ที่เพิ่นยังผอมอยู่นะคะ จนตอนนี้คลอดลูกแล้วนะคะ ก็ได้ทั้งหมด 3 แม่ได้ 19 โตนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากมายเลยค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้น้องแก้มนะคะ สวัสดีค่ะ